จากกรณีที่มีการนำคลิปและข้อความกลับมาแชร์กันในโลกออนไลน์ ว่าพบพยาธิที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆสีขาวในหอยแมลงภู่ โดยในคลิปมีการนำหอยแมลงภู่ที่ต้มแล้วมาแกะดูทีละตัว และพบว่าทุกตัวมีเส้นยาวๆสีขาว พร้อมกับบอกว่าเป็นพยาธิที่อยู่ในหอยห้ามกิน ซึ่งเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง โดยอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ยืนยันว่าที่เห็นนั้นเป็นส่วนลำไส้ที่ต่อกับกระเพาะอาหาร และพวกอวัยวะที่ช่วยในการย่อยอาหารของหอย สามารถนำมากินได้ ไม่ได้มีอันตรายอะไร เช่นเดียวกับส่วนที่เป็นขนอวัยวะในการยึดเกาะ เรียกว่าหนวดหอย โดยหนวดพวกนี้จะเชื่อมต่อไปยังเส้นเอ็น และกล้ามเนื้อข้างในตัวหอย ที่อาจจะทำให้ท้องเสียหรือปวดท้องได้ เพียงเราดึงออกก่อนบริโภคก็ปลอดภัยแล้ว แต่ที่น่าเป็นห่วงมากกว่า คือบรรดาเชื้อแบคทีเรียที่ปะปนมากับหอย ทั้งหอยแมลงภู่และหอยแครง ที่ควรทำให้สุกและไม่ควรทำทิ้งไว้นาน เพราะจะทำให้แบคทีเรียเติบโตได้มากขึ้น สามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมและติดตามข่าวสารทั้งหมดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ